สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับทุกคนที่เขียน Arduino เนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องเคยเจอกับปัญหานี้นะครับ ก็คือการที่เรามีตัวแปรหลาย ๆ ตัวแล้วเราจะต้องแสดง ชื่อของตัวแปรแล้วก็ค่าของตัวแปรนะครับ เพราะถ้าเราไม่แสดงชื่อเราก็ไม่รู้ค่าที่พิมพ์ออกมาเนี่ยที่ปริ้นออกมาในซีเรียลเนี่ยมันเป็นค่าของตัวแปรตัวไหนนะครับ ผมจะลองสาธิตให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในวิธีการ basic เนี่ยเราก็จะต้อง serial print ธรรมดานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ชื่อตัวแปรที่เราจะแสดงเนี่ยเท่ากับนะครับ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่ง แล้วก็ใส่ตัวแปรที่เราต้องการแสดงลงไปนะครับ ใน println แบบนี้ โอเค ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันก็โอเคครับ มันก็ดี มันก็ใช้ได้ ก็คือมีชื่อตัวแปรแล้วก็มีค่าออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะแสดงหลาย ๆ ค่านะครับ เราก็ต้องทำซ้ำ pattern นี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะ Copy ไปเลย แล้วก็แค่เปลี่ยนชื่อตัวแปร ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ผมจะบอกว่าผมไปเจอวิธีการที่มันดู ฉลาด กว่านั้นมาครับ มันก็ไม่ได้ดูฉลาด จริงๆ มันอาจจะ ลำบากขึ้นก็ได้นะ จากอันนี้ที่มันควรจะได้เลย แต่อันนี้มันอาจจะต้องมา include มาอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ผมอยากให้ลองดูก่อนนะครับ <laughs> ว่า มันดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ ก็ ผม เขียน library ขึ้นมาให้มันแสดงตัวแปรนะครับ ใช้ display นะครับ แล้วก็ var หนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ เรามาลองอัปโหลดแล้วดูผลกันนะครับ ว่าออกมาเป็นยังไง ก็จะออกมาว่า var หนึ่งเป็นชนิด char แล้วก็มีค่าเท่ากับ a นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ครบ ทุกค่าเลยแล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ชึบ มาครับมันก็จะบอกเลยว่าชื่ออะไรชนิดอะไรมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ดีนะครับ ผมคิดว่ามันดีมากเลยคือมันง่ายมากเลยนะครับ มันง่ายมาก มันทำให้ชีวิต ดีนะครับ <laughs> ก่อนผมจะเฉลยว่ามันทำยังไงเนี่ย ผมอยากจะให้ ผู้ชมเนี่ยลองคิดว่ามันจะเขียนโค้ดยังไงให้มันสามารถทำได้แบบนี้นะครับ ก็คือใส่ตัวแปรเข้าไปแล้วก็ได้เป็น ชนิดตัวแปรชื่อตัวแปรแล้วก็ได้ค่าออกมานะครับ โอเค เราจะเฉลยภายใน 5 4 3 2 1 ครับไปดูเฉลยกันเลยนะครับ อันนี้คือเป็นอันที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ เนื่องจากผมเจอคำถามหนึ่งใน Stack Overflow มันน่าสนใจมาก จริงๆผมก็สงสัยคำถามนี้มานานแล้ว แต่ผมก็ ไม่รู้ยังไงลืมไปนะครับ แล้วก็ได้โอกาสกลับไปหาอีกทีหนึ่ง ก็คือผมอยากรู้ว่าเราสามารถแสดงชื่อตัวแปรเนี่ย ให้เป็น string ได้ไหมนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้นะครับ ก็คือ เป็นบรรทัดตัวนี้นะครับ มันทำได้ นะครับ แต่มันน่าเสียดายตรงที่เราไม่สามารถแสดง ชนิดของ ตัวแปรเป็น string ได้นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการ เขียนฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็รับ argument หลาย ๆ ชนิดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันรับ char byte int unsigned int เนี่ยก็คือรับหมดทุกชนิดที่เราใช้นะครับ แล้วก็ตรงชนิดตัวแปรเนี่ยเรา manual เองนะครับ ก็คือมันเราก็ใส่ไปเอง แต่ว่าตัว variable name เนี่ยมันจะรับมาจาก ก็คือมันจะใส่ให้เองนะครับ แล้วก็ใส่เท่ากับแล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ แต่ก็ยัง based on serial print อยู่ดีนะครับ แล้วก็ อยากจะแก้อะไรก็สามารถแก้ได้ตามอัธยาศัยนะครับ แต่โดยรวมผมว่ามันเป็นวิธีการที่ดีนะ แล้วมันก็ดู เรียกว่าอะไรอะดู compact มาก ๆ เลย ดูแบบว่ากระทัดรัดมาก ๆ เลยนะครับ ในการที่เราจะแสดงชนิดชื่อแล้วก็ค่าตัวแปรนะครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่มาชมนะครับสำหรับตัว ไฟล์ .h เดี๋ยวผมจะ อัปโหลดไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อมีใครสนใจเอาไปใช้ต่อนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเท่านี้นะครับ หวังว่า จะมีประโยชน์นะครับ หรืออย่างน้อยก็น่าสนใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ